สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ที่อำนาจเจริญ 15 องศาคุณผู้ชม วันนี้พี่จอยจะพาทุกท่าน ไปดำน้ำจับปลากันนะคุณผู้ชม คอยดูว่า จะไหวกันไหม นี่คือบรรยากาศที่ทุ่งนาตอนนี้นะคุณผู้ชม ลมแรงมาก หนาวด้วย จงอางบ่ ชม นี่คือจงอางลอกคราบ ดูจากคราบเขาแล้วเนี่ย น่าจะเบ้อเร่อนะคุณผู้ชมตัวเนี้ย กลัวครับ น่าจะอยู่ในนี้คุณผู้ชม น่าจะอยู่ในโพรงเนี้ย ตอนนี้ก็ เกี่ยวข้าวเหลือแต่ตอซังแล้วคุณผู้ชม ข้างหน้ามีวัวคุณผู้ชม เดี๋ยววัวมันจะไล่พี่จอนน่ะ มันไม่ชอบกลิ่นพี่จอนคุณผู้ชม วัว จะไม่ชอบคนตัวหอมๆนะคุณผู้ชม ถ้าเจอคนตัวหอมอ่ะ วัวจะไล่ครับ
อย่าไปตามมัน
มาเห็นหยังละงัวมาเห็นหยัง
ปีนี้ปีที่แล้วน้ำมันแรงไง มันมา
คุณผู้ชม นี่คือหมายจับปลาของเรานะคุณผู้ชมเป็นบ่อธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าเราจะได้กินปลากันไหมวันนี้
ปีที่แล้วมันลงไปลึกกว่านี้
อันนี้คือเหล่าผู้กล้าที่จะมาจับปลานะคุณผู้ชม <laughs> ไหวไม่เก่ง เฮ้ย อะไรยังไม่ทันลงน้ำเลยสายหัวแล้ว บ่อปลาธรรมชาตินะคุณผู้ชม แล้วก็ขุดไว้รอบให้ปลาธรรมชาติเข้ามาอยู่ ก่อนอื่นเราก็ต้องรื้อ
คือว่า
ผักบุ้งผัก ตบนี่ออกก่อนนะคุณผู้ชม เราก็ต้องเอาอวนลากก่อนนะคุณผู้ชม นั่นเนี่ยนั่นนั่น
ตรงนี้แหละยังยืนเลย เอาตัวนี้ก่อน คนก่อนคนก่อน คนก่อนจะหาย เอา
แมนสละ
เอา ก็ดึง กับตอบ
แอร์เตรียมกระสอบนี่ไง เนี่ยคุณผู้ชม
เอายังไงเอาอะไรแยงดีป่ะ ถุงปลาถุง
เนี่ยมาอัดกล่องมึงไง กล่องมึงไงสลิดคุณผู้ชม
สลิดในบ่อไม่ใช่บางบ่อ
สลิด
สลิดในบ่อ
ทอดอร่อยนะสลิดสดเนี่ย
หรือเปล่า ไม่
นี่คุณผู้ชม มาแล้วช่อน
นั่นไง
รอดแล้วครับวันนี้
ตัวตรงนี้ นี่ไง
อ๋อ
เออ ปลาเผา ตัวอ้วนตัวอ้วนตัวอ้วน
เห็นไหมรอบเดียว
อีกรอบอีกรอบหนึ่งป่ะ
นี่ก็ได้หลายตัวแล้ว
รอบเหรอ เมียนะอยู่นี่
อยู่ในหันละนา ถ้าแง่งบ่ขาดนั่น นี่คุณผู้ชมใหญ่นะ
โลเลยเนี่ย
โลได้เลย โล
ใหญ่นะคุณผู้ชมเนี่ยไม่ใช่ตัวน้อยๆนะ
เออ
แต่ไทยพอเบิ่งแอบ
จงไอ้วุฒิด้วย
แอบเขาต้องเอิ่น
มาเลย
เขาต้องเอิ่นแขกด้วยแอบ
จริงนึกว่ามันอยู่นอกแอร์เลยมัน
อืม
ดิ้นว่างั้นนะ
เออ
โอ้โลไปแล้ว
ตัวยังอ้วนเลย
เนี่ยคุณผู้ชมปลาช่อนยักษ์ของเราตัวแรกแหกหมานมาแล้ว อะ
อีกแล้วบ่
เดี๋ยวคิดเมนูก่อน
นี่สวนบ่
แก้หนาวคุณผู้ชม
ลบมาที่ละเออ แล้วเก่งจับลูกแขนน่ะที่ขึ้นตรงฝั่งนั่นน่ะ ยังไม่ต้องยกลอยเด้อ
ให้ลูกแหติดพื้นไว้
หน่อยข่อยคนจะยกตีน
เออ เละ
เอามันตำอยู่มาหันมันออกและบ่
ทำอยู่เมื่อกี้นี่มันยังอยู่อยู่ดิ
นี่ไรมันมีไข่แดงมานำเนี่ยนะ
แม่นอยู่ยายตีเจ้าต้องเตรียมหั่งมดแดงนี่นี่
เนี่ย
คือ
ยุ่งเขา
คุณผู้ชมลุ้นครับลุ้นลุ้นโอ้ย
โอ้ ยออกแล้ว
โอ้
ออกแล้ว
เก่งเลยยกตาเลย
นะเอาไหมเอาไหม ไอ้หน่อยมัดไหม
บ่
ฟังดะสายมือเกณฑ์นะเกณฑ์ต้องยกไว้ไป
มัดไหม
มันมีปลาข้อหน่อยอยู่ยังได้อยู่
ต้องยกถ่วมหัวไว้
เออ
หนึ่งหันนะ
โอ้ยจริงๆเลย แต่เรื่องสีแยง
สาวเล่าป๊อกคุณผู้ชม
แต่เรื่องสีไอ้แกงแกง
ว่าน้องน้อง
ฮะ
ก็ว่า ก็
เดี๋ยวมันง่ายมันยาก
แย่เลย แย่เลยน้ำไม่ออก
แต่ลง
แต่ว่า
หว่านแหโชว์นะคุณผู้ชม
แต่ที่ไทย
ยังไงเด้อ
ไฟ
ขิงตัวใหญ่ตัวกี่ขางมุนแม่
เอาปลาเข็งไปจี
ไป
นั่นเห็นบ่
พูดสีเขา
ทีนี้ปั๊บอีหลีอีหลีบ่ได้ตัว บ่ได้ตัว จริงจริงจริง เออเดี๋ยวแหมจมกันอยู่แล้ว
สรุปผลงานการคุณผู้ชม มาดูว่าได้อะไรมั่ง
จริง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 
เนี่ยคุณผู้ชมผลงาน
พี่บอมอยากดูเหรอ
ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อ
โอ้ย โอ้ยพี่บอมอยากดูเหรอ
ได้เกือบครึ่งถังเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้ยเดี๋ยวป้าพาไปดูลูก แป๊บนึงก่อนเงียบก่อน
เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ลมแรงมากคุณผู้ชม ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเชฟแล้วล่ะครับ เชฟจอนอร่อยแน่นอนโปรดติดตามตอนต่อไปคุณผู้ชม